ครับพี่น้อง ช่วงเช้าเจ็ดโมงครับ เอาเจ้าชัยชนะออกมาครับมื้อนี้ หลังจากที่ บ่ได้ออกต่อ หลายมือเนาะพี่น้อง โอ้ยอดบ่ได้ครับหลังจากสูญเสียนกต่อไป น้องมื้อนี้ลอยมาแต่เช้าครับ ลอยมาแต่เช้า เพราะว่า บ่ได้ออกไปต่อนกอัดคลิปนี่โดนแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยลอยมาครับแต่เช้า อืม เจ็ดโมงเช้าครับตะเว็นก็กำลังขึ้น นกก็สู้กันนะครับใส่ ประมาณจักสิบนาทีนะพี่น้อง นี่ ใส่ต้นนี้ครับ เป็นนกเสียงกลางพี่น้อง เป็นนกเสียงกลางมีขัด แล้วก็มีหนุนน้ำครับ อ่าคารมก็อยู่ประมาณกลางๆครับ เห็นสู้กันแป๊บหนึ่งแหละครับ เสียงเจ้าชัยชนะคู่ กอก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 ครับ นะครับพี่น้อง เอามีนกฝึกตัวเดียวนี่แหละครับเจ้าชัยชนะ ใส่ต้นนี้ครับผมดีอยู่ เถียงหน้าเขาเจ้าใส่ต้นนี้ครับ เห็นสู้กันโดนเติบแล้วครับพี่น้อง เอา โดดลงเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับบานนี้ จัดแต้มได้แล้วครับ เป็นแต้มที่สามของเจ้าชัยชนะครับไปเบิ้งน้ำกันครับพี่น้อง นี่ครับพุ่นตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งขันอยู่พุ่นครับพุ่น อยู่ต้นแห่งทางพุ่น โอ้อยู่ตีนบ้านครับพี่น้อง บ่ค่อยได้มาดอกเพราะว่าย่ำเช้าย่ำแลงเขาเจ้าปล่อยงัวปล่อยควายออกมา มื้อนี้ก็เลยลอยมาแต่เช้าครับลองเบิ่ง เออมื้อนี้ ได้นกตัวไม้แล้วพี่น้องเคยเห็นมันนี่ขันแม่น เอา ตัวหนึงคือบินออกไปพุ่นเนาะบ้านนี้ พุ่นครับ บินไปต้นสูงพุ่น ตัวแม่หรือตัวผู้เนาะถือบาดนี้เนาะ เอาตะเว้นก็กำลังขึ้นครับพี่น้อง เอาไปเบิ่งน้ำกันครับมันแม่นนกอีหยังถือก เอานั่นครับเห็นดินตับๆอยู่พี่น้อง โอ้ หลังจากบอ <laughs> ได้โดนแล้วครับ เจ้าชัยชนะก็จัดให้แล้วพี่น้องเอ้ย จักสิแม่นนกตัวผู้หรือตัวแม่ครับเบิ่งน้ำกันครับ อืมครับพี่น้องเห็นบ่ครับ นี่ นี่นี่ครับ จักสิเป็นตัวผู้ตัวแม่พี่น้อง นั่นครับ ติดเพเนียดบ่ดิ้นเลยครับ บ่ดิ้นบ่ดันเลยนกอันปลาก็ได้ เอา ปลดล็อกได้แล้วครับบานนี้ หลังจากบ่ได้โดนแล้ว <laughs> นะครับเป็นนกตัวไม้อยู่พี่น้องเสียงกลางครับ มีขัดแล้วก็มีหนุนครับเดี๋ยวเอาตัวลงมาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เอาเอาตัวลงมาเบิ่งพี่น้องนกเขาบ่แม่นนกเขาหรือนกหยัง โอ้มีนกเขาอยู่ครับ พี่น้อง ได้แล้วพี่น้องเอ้ยนี่ครับ ได้แล้วครับได้แล้วครับได้แล้วครับ เจ้าชัยชนะจัดให้แล้วพี่น้องเอ้ย นี่ครับเจ้าชัยชนะครับ เจ้าชัยชนะจัดแต้มให้แล้วพี่น้อง โอ้ เบิ่งไล่ครับพี่น้อง เออไล่งามอยู่จักสิเป็นตัวผู้ตัวแม่ครับ เอาแป๊บเดียวครับ ประมาณจักสิบกว่านาทีนี่แหละครับ โอ้ ไล่งามครับไล่งามขนาด จักสิเป็นตัวผู้ตัวแม่เนาะ นะครับ เอาขออนุญาต ขออนุญาตเอานก ปลดนกก่อนครับพี่น้อง เอาพี่น้องปลดนกออกมาแล้วครับ ดากข้างห่างพี่น้องจักสิเป็นตัวผู้ตัวแม่ครับ ดากข้างห่าง ครับแล้วก็มี ลายเสียนสอพร้อมพี่น้อง มีลายเสียนสอมีหยังพร้อม นี่ครับ เนี่ย ลายเสียนสอครับ นี่ มีลายเสียนสอมีหยังพร้อมครับนี่ นี่ นี่ครับ มีลายเสียนสออยู่หังบ่หลายเป็นไรครับพี่น้อง ตัวแม่หรือตัวผู้บูครับ ตัวหนึ่งเห็นมันบินออกไป มีลายเสียนสออยู่ครับหัง หังบ่หลายพี่น้อง ลายเสียนสออยู่หังบ่หลาย นะครับ เนี่ยมีอยู่นะเอิกครับนี่มีอยู่นี่ ลายเสียนสอลงมานี่ครับ เห็นเพิ่นว่าเป็นลายเสียนสอเนาะ ก็พาเห็นเพิ่นเฮ็ดนี่ก็ <laughs> เบิ่งน้ำกันน้ำเพิ่น หางครับบัดนี้ เออคันว่าเป็นเป็นจุด เป็นจุดยาวๆขึ้นมาจังซี่ครับ นี่ มีจุดดำๆขึ้นมานี่ฟังนี่เป็นสีข้ามไปเลยครับเป็นสีข้ามสีดำไปเลยพี่น้อง นี่ หนึ่งสองสามขนบ่คือหมูครับ ข้างนี้มันโลนได้บ่พี่น้อง ข้างนี้โลนเบิดเลย กล้องก็บ่ดีเนาะ โอ้ย เนี่ย นะครับเป็นลายจุดดำๆอยู่หมุงหางมันครับนี่ เป็นจุดเป็นจุดขึ้นมานี่ครับ บ่คือหมูครับ เป็นนกออกสีกุ้ยทุยยังไงดอกพี่น้อง สีดำกับบ่ดำ สีสีไม่หวกกับบ่แมน เนาะลายเพิ่นก็ดีอยู่ครับ เออจักสิเป็นตัวผู้ตัวแม่ มีเสียนสออยู่พี่น้องบ่หลาย เออนี่ข้ามดากเพิ่นก็ดีดีครับ นี่ที่เห็นเป็นจุดหางอยู่นี่ครับข้างนี้โลน พุ่นน่ะขนมันโลนคักครับพุ่นน่ะ มันดิ้นขนาดบ่ดิ้นมันเป็นนกสีท้ายขนนี่บุพี่น้อง ขนโลนเต็มเพิ่นเนี่ยอยู่ พิแต่ว่าดากมันห่างครับ เออ ดากมันห่างจักสิเป็นตัวผู้ตัวแม่ เอ้าเป็นตัวใหญ่ก็เลี้ยงไว้เบิ่งก่อนเนาะพี่น้อง <laughs> เอ้าพุ่นน่ะขนโลนเต็มอยู่ครับขนาดบ่ค่อยดิ้น นะครับขนาดบ่ค่อยดิ้นค่อยหยังก็ได้ เอาจังสั้นก็ เบิ่งสอ ก็จักจังใดดอกครับจักตัวผู้ตัวแม่คือพี่น้องเบิ่งนี่ล่ะ อืม เพราะว่าตัวหนึ่งมันบินออกครับข้ามเบิ่งดากก็ดากข้างๆ โอ้ย เอานิ้วก้อยเขาก็ล้มพี่น้อง ว้ายถือตัวนั้นบ่เนาะบัดนี้เนาะถือบัก เสียงกลางหันบ่เนาะ ตัวมีขัดมีหนุนดีๆนะครับ ตัวนี้มันเป็นตัวแม่นี่ก็โอ้ย เอาไปเลี้ยงมึงก่อนเนาะพี่น้อง เลี้ยงมึงแล้วถ้ามัน เป็นตัวแม่ก็ปล่อยครับ ปล่อยเพิ่นขึ้น ขึ้นสู่ธรรมชาติไป นะครับให้เลี้ยงมึงก่อน หางก็สิบสองเซนบ่ได้สิบสามเซนคือเพิ่นก็ซั่นก็ ผมกับเจ้า ชัยชนะก็ขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับก็สิใส่เบิ่งอีกอยู่ดอกครับประมาณสามโมงจังสิเมื่อ นะครับผมกับเจ้าชัยชนะก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ